โอ้ย
ไปไปไปขึ้นขึ้นฝั่งไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นแล้ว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 
เร็ว
ขึ้นเลยขึ้นไปเลย
เออ
เออนั่นแหละ
โอ้ย
อย่าลงมานะ
อันนี้มันน้ำอะไรวะเนี่ย
เอออย่าลงมานะ
น้ำพิษไงน้ำพิษ
ยังกระสารเคมีเลยเฮ้ย
ใช่เป็นสารเคมี
เออนั่นแหละ
ลงมาเจ็บนะ
ทำไมทะเลเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย
เจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง
ปล่อยนะเฮ้ยเรือบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เรามันนึง
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไป
ไป
เอ้ย
ดีกว่าไปดี
ด้วยดิ
ไปไปไปอย่าให้อย่าให้
กว่า
เฮ้ย
มัน
เฮ้ยอย่ารับอย่ารับอย่ารับ
พี่พี่อย่าให้มันขี่พี่
โอ้ย
เฮ้ยอย่ารับ
เฮ้ย
อย่าให้มันขี่
โอ้ยโอ้ย
ลงน้ำเจ็บนะเฮ้ย
อย่าให้มันขี่
ไม่เอ้ยมันมันลงน้
เฮ้ยต้องเจ็บนะเว้ยตายนะเว้ยตาย
โอ
เออ
เอ้
ย
นะเว้ย
เออ
อลงน้ำเจ็บนะเว้ย
เอ้าโอ้ยทุกคนครับผมติดอยู่ในน้ำอะไรเนี่ยน้ำสีม่วงๆนะครับทุกคนอย่างกับสารเคมีเลยครับทุกคนดูดิไม่เหมือนสารอะไรสักอย่างไม่ใช่น้ำพิษไม่ใช่ดูไม่ใช่น้ำกรดนะครับมันเป็นน้ำสีม่วงน้ำอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีออกไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองลงอีกรอบดิ เอาเฮ้ยติดโอเคทุกคนมันลงไปไม่ได้โอ้ผมจะตายแล้วผมมีกล้องสองทางไกลด้วยครับทุกคนทำไมปลาพวกนี้มันอยู่ได้ทำไมผมอยู่ไม่ได้วะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองเอาบล็อกต่อไปนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวต่อไปเลยถ้าผมดูแล้วมันไม่น่าพออ่ะดูดิมันจะพอไหมเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นมีไม้อยู่นี่ว่าเออเดี๋ยวผมจะต่อไปตรงนั้นนะครับทุกคนนี่ตรงนั้นมีเรืออับปางนะครับทุกคนทำให้ผมอะตัดไม้แล้วก็ทำเรืออุ้ยเดี๋ยวผมต่อไปก่อนนะครับอ่าต้องต่อไปเอาไม้ตรงนั้นก่อนนะครับเราก็จะออกไปโอ้โหพอไหมเนี่ยน่าจะพอนะครับทุกคนบล็อกดินแค่นี้พออยู่พออยู่ทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนไปห้าแสน sub เลยนะครับทุกคนจะห้าแสนแล้วเอ้ยไม่ใช่จะห้าแสนเพิ่งขึ้นสี่แสนมาขอบคุณครับทุกคนเออสี่แสน sub แล้วเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยพี่นนท์ ไอ้นี่
อะไร
โหลพี่มาช่วย
มาช่วยอะไรเมื่อกี้ยังว่าอยู่เลยนะแบบเฮ้ย
เอ้า
จะพิษพิษไงเฮ้ย
มันเป็น มันเป็นการแสดงไง
ไม่ การแสดงเออว่าทุกคนครับโถช่วยผมมาหลายครั้งแล้วมันคือการแสดงจริงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มันเป็นการแสดงไหนไปไหนอะไปกลับฝั่งกันเลย
โอเคไป โอเค กลับบ้านกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนโถจะช่วยจริงๆใช่ไหม
เออช่วยจริงดิโกหกทำไมอะ
โอเคครับทุกคนมีคนช่วยแล้วเอาเอาเอากลับกลับนี่ข้างหน้าครับถึงหมู่บ้านแล้วทำไมปาล์มอยู่ได้วะทำไมผมอยู่ไม่ได้วะเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่อุ้ย
โอเคไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับหมู่บ้านก่อนนะครับขึ้นไปในหมู่บ้านเอ้ยโถมีอาหารไหม
เอ้ยอาหารพี่นี่นี่นี่ข้าวผัดกุ้ง
เออเอออยากได้อาหารอะไรอ่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
อร่อยอร่อยไปดีกว่าครับทุกคนเราได้ข้าวผัดกุ้งแล้วแต่มันรสอาหารรสไวมากหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ยทำไมตรงนี้มองเอ้ยเห็นชื่อคน
เออ เฮ้ยพี่นั่นนะทางนั้นทางนั้น
โถไงดีวะเนี่ย
เออพี่แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เออต่อบล็อกขึ้นก่อนนะครับทุกคนหมู่บ้านตรงแถวๆภูเขาเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นมาทางนี้ครับไปผมจะขึ้นมาทางนี้นะครับทุกคนหมู่บ้านนี้ก็แบบมันทางแคบมากครับทุกคนด้วยความที่มันอยู่ซอกภูเขาอ่ะบ้านหลังนี้เอ้ยบ้านหลังนี้ผมเข้าได้มีอาหารเออไม่มีอาหารมีไม้โอเคครับได้ไม้มาก็ยังดีนะโถเอาเข้าไปหน่อย
เฮ้ยพี่มามามาอุ้ยโทษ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 
เอาจะตีทำไมอ่ะตัวนี้มีอะไรไหมชุดเกราะมีเพชรครับทุกคนอาหารโอ้โหอาหารเต็มเลยขอทำชุดเกราะก่อนละกันมีโต๊ะคราฟไหมเอาบ้านนี้ไม่มีโต๊ะคราฟเลยเหรอ
ข้างบนไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาโต๊ะคราฟเอ้ยเดี๋ยวผมทำโต๊ะคราฟขึ้นมาเองแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำชุดเพชรนะครับเราจะชุดเพชรประมาณนี้
ครับ
ได้ครับไม่มีรองเท้าไม่เป็นไรหรอก
พี่ พี่เราผมมีนี่ ผมมี ผมมีนี่เอาไปใส่ชุดเพชร
อะไร ครับไงอะครับไม่เป็น
ก็เดี๋ยวต้องใช้เครื่องไอ้นี่ไงพี่
มันมันมีไม่มีที่ netherite อะทำไม่เป็นอะช่างมันเถอะโถใครครับทุกคนเดี๋ยวไปบ้านหลังอื่นก่อนโอ้ยด้านล่างมีคนครับ
เออ ไหน ตรงไหน?
ตรงเนี้ย
อะไรเนี่ยทำไมกระจกเป็นรูวะเอฟเคแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวพี่นนท์ผมนี่ให้ เจ๊
เฮ้ย
เอออะอะอะไร
ขึ้นไป ไปดูข้างนอกอะไรให้หน่อย
เฮ้ย
พี่นนท์หนีก่อน
เฮ้ย
พี่นนท์หนีไปก่อน เร็ว ๆ ๆ
เฮ้ยฮึบ
เด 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 เร็ว มานี่หน่อยดิ มีอะไร มีอะไรจะให้ไปดูหน่อยอะ
กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ
กลิ่นอะไรเหม็น ๆ น่ะ เรดมันตดไว้แถวนี้เปล่าฮะ
โอ้โหเมื่อไหร่เขาจะไปเนี่ยโอเคไปแล้วโอเคลงไปด้านล่างครับทุกคนโอเคโอ้คลังอาวุธอันนี้ชุดอะไรชุด netherite ครับเฮ้ยเอามาชุด netherite โอเคตรงนี้มียา speed ครับยาล่องหนเอ้ยเอามานิวเคลียร์ก่อนใช้คิดดีๆอืมน่าสนใจเฮ้ยทุกคนของของแค่นี้แหละ โอ พี แล้วของดีมากครับเฮ้ยอันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยมีทางลับด้วยอ๋อนี่ทางลงไปใต้ดินครับไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาปะเนี่ย
พี่โถอ้าวเอามามาจากไหนเนี่ยเอ้ยมันกระจกมันรูอะพี่โถอ้าวของ
อ้าว
คนปิดต่อหน้า
หาย
อ อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้พี่มายืมไปเอง
อ๋ออ๋อเอ้าพี่ก็มีของไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ ของมันจะพังแล้วไง
นิวเคลียร์หายพี่เอาไปปะ
อ๋อ พี่ก็เอาไป
เอาไปทำอะไรวะเนี่ย
ระเบิดเหมืองไง
ทุกคนผมจะไปไงดีวะเนี่ยอ่ามี ender pearl อยู่นะครับเดี๋ยวผมทิ้งพวกชุดเกราะนี้ไปเลยกันโอเคทุกคนผมมีนิวเคลียร์น่าจะเอานิวเคลียร์นี่แหละไปแก้แค้นนะครับเอ้ยใครก็ได้เปิดหน่อยไม่มีใครเปิดโอเคเดี๋ยวผมเปิดเองเออขุดมาเลยแล้วกันนะครับโอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปบ้านหลังอื่นต่อดีกว่าตรงไหนนะเหมือนตรงนี้จะมีถ้ำนะครับโอ้โหเขาอยู่ตรงนี้ก็เต็มเลยผมไปเอ้ยเดี๋ยวอืมยาล่องหนเดี๋ยวใช้ตอนที่จำเป็นดีกว่าครับตรงไหนเนี่ยที่บ้านมันที่บ้านถ้ำมันอยู่ไหนเนี่ยไปทางไหนอีดีเนี่ยทุกคน
เฮ้ย พี่นนท์ พี่นนท์
ใครเรียกนะเอ้ยโถอะไร
นี่ ผมผม นี่ ๆ เดี๋ยวผมพาไป loot ของเร็ว เคลียร์เส้นทางให้แล้วเนี่ย
อะไรของไหน
นี่ ๆ ๆ ตรงนี้ตามมา
เอา
ออก แอบ ๆ หน่อย เฮ้ยอย่าอย่าให้มันรู้
เอาเอา
มาเร็วพี่เร็ว
ไหน
ๆ ตรงนี้เร็ว
ตรงไหน
ๆ ๆ ๆ
เอามาแล้วมาแล้ว
ๆ นี่ เปิดกล่องพี่
กล่องแน่นะไม่มีอะไร
ใช่ ๆ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เอ
ไหน
อ สวย
อะไรเอ้า
อ้าว
ได้ยังพี่โถ่
พี
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ทุกคน ทุกคน จับ
ได้ใช่ปะ
เฮ้ย
ไอ้นนท์ได้แล้ว ทุก
พี่ไป
เอ้ย
คนมาดูเร็ว
ได้พี่ถามพี่สร้างไว้วันหนึ่งพี่ต้องใช้
ใช่เหรอ
อ้าว
เอ้ยอย่าเอ้ย
จับทุก ไอ้นนท์ได้
บายบาย
เอ้ยโถ
แล้ว
บายโดนจับโดนจับบาย
เอ้ย หักหลัง
โดนจับโดนจับโดนจับ
ไหนวะ
เอ้ย
หักหลังอะไร
ไหนวะ
หักหลังอะไร หักหลังอะไรทำอะไรไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ขุด ขุดให้มันคุย ขุดให้มันคุย
ขุดได้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ๆ ออกมาตายนะ
อืม
ออกมาตายนะ
ไม่ออกมานะ
โถเฮ้ย
ใครมา obsidian อ่ะอุดไปเลย
หักหลังอ่ะ
หักหลังอะไรหักหลังอะไร
ข้างหลังเหรอ
อะไรของไม่เห็นดีเลยอ่ะ
อะไร
อุ้ยทำไม
กลางกลาง
อะไรล่ะอะไรอะ ยัง
ทำไมโง่
ไปให้หมด
ไงอะ
จังเลยอ่ะ
เลยทุกคนออกไปไป
ทำอะไรได้อะฮะ
ทำไมโง่อย่างเงี้ยทำไมโง่อะ
เออ ๆ เปลี่ยนเป็น Obsidian ดิ เปลี่ยนเป็น Obsidian ดิ
ทำไมกระจอกอย่างเงี้ยทำไมกระจอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออ
หนีดิไปแล้วครับทุกคน
เฮ้ย ๆมันหนี
เอา
เฮ้ยมันหนี
เอ้
มันขึ้นมาขึ้นมา
ยเอ้ยตามดิตาม
เฮ้ยเฮ้ย
ดักข้างบนไว้
ดิตามดิ
ไปดักข้างบนไว้
ผมไม่ได้ขึ้นจริงหรอกผมอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
เอาหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ?
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
คุณหาคุณหา
หายไปแล้วเปล่าไป
เอ้า
อ๋อ
แล้วเปล่า
เอ็งขุดหาดิ อ้าว แล้วมันอยู่ไหนอะ?
มันหนีไปแล้วเปล่ามีมันมีเรโพเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยกับดักแป๊บนึงนะพิสตันมันคลายตัวแปลว่ามันอยู่ในวงจรแน่เลยมันต้องทุบวงจร
มันอยู่ไหนวะ?
เฮ้ยทุกคนผมไปแล้ว
เฮ้ย ได้ยินเสียงขุด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วครับทุกคน
เฮ้ยได้ยินเสียงขุดอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยเอ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้วมันทาง
โอ้ย ไอ้
เฮ้
วงจร
หักหลังไอ้โถ
ย
มาดิอะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่โถ
ผมโดนหักหลัง
ดีมาดิ
ไหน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 
เฮ้ยยาสปีด ขอบคุณมาก
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องเลยมานี่เลยมานี่เลย
อืม
อุ้ยเจ็บโอ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ มาดิมาดิมาดิ
โอ้ย
ดีหนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะ
หนีทำไมหนีทำไม
อุ้ยพวกนี้ขอหนียาวเลยกันไปแล้วทุกคน
เอ้ย จะไปไหนจะไป
เฮ้ยไหน
โอ้ไปเลยมัน
อ้าว
มีรถ
อยู่นู่น
นี่เก่งจริง
ไปยาวต้องหนนะครับอุ้ยผมเกือบตายเฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่นนท์หายไปไหนวะ
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
พี่นนท์หายไปไหนอะ
เอ้าเ
เอา
ที่ไหนวะ
มื่อกี้เขาปามึงงี้ไม่เหรอ
เมื่อกี้อะไรอ่ะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเอฟเฟกต์อะไรปะวะ
ไปครับทุกคน ผมต้องถอดชุดเฮ้ย
หาหาดูเขาไม่ได้ไม่ไกลหรอก
ตามบาทเปล่า
ตรงนี้ไฟอะไรอ่ะ
ตาไม่ค่อยจะดีเฮ้ยเฮ้ยใครโดนระเบิด
ดมกลิ่นกัน
อยู่
อะไรเฮ้ย
ดมกลิ่น
ไหนวะ
ผมขึ้นทางนี้นะครับ
เฮ้ยกลับหมู่บ้านกันเถอะวะ
มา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 
ทางไหนที่บ้านหลังไหนที่ผมยังไม่ได้เอาของเนี่ยบ้านหลังนี้เอ้ยบ้านหลังนี้ผมยังเฮ้ยยังหนอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิทำไมมันหมดไวจังเนี่ยไปครับ ตรงนี้โอ้โหมีแต่อาหารบ้านหลังนี้มันคงไม่มีอะไรนะครับไม่น่ามีคนเลยนะครับใส่กรอบก่อนแล้วกันจะได้เนียนๆเฮ้ยไม่เนียนจะได้ถึงนะครับทุกคนเฮ้ยเอ้ยไม่มีของเอ้า
พี่นนท์พี่พี่นนท์ผมผมมาช่วยพี่พี่
เฮ้ย เอารู้ได้ไงอะเอาเฮ้ยผมโอ้โห
โอ้พี่พี่ลองหนขนาดนี้ผมไม่รู้ได้ไงล่ะ
โอ้โห เอ้าคืออะไรนะ
มาผมมาช่วยพี่ผมมาช่วย
จะมาช่วยจริงหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนยังตีอยู่เลยทำไมทุกคนเหมือนจะมีคนช่วยผม
เอ้ยผมไม่ได้ตีพี่จริง
เมื่อกี้ไอ้ถูไม่บอกว่าจะมาช่วยสุดท้ายก็หักหลัง
ๆเอ้ยไอ้โถมันเป็นคนไม่ดีพี่พี่ไม่ต้องไปเชื่อใจมันหรอก
ผมไว้ใจได้ไหมเนี่ย มีอะไรที่แบบว่าจะไว้ใจได้ไหมมีอะไรไหมที่แบบจะทำให้ไว้ใจ
เอ้ยไว้ใจผมได้ อ่ะเอากรอบผมไปเลยเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเอาเอาเนื้อซอมบี้ไปด้วย
ทุกคนคิดว่าไว้ใจได้ไหมครับคอมเมนต์มาคิดว่าไว้ใจได้ไหมเออก็ได้เชื่อก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะคือจะช่วยใช่ไหม
ใช่พี่ช่วยช่วย
อ่าคือพี่อาจจะบอกแผนก่อนคือพี่มีระเบิดนี่นิวเคลียร์จะเอาไประเบิดให้พวกมันตายหมดเลยเอ๊ะทำไมของไม่
เอยพี่
drop เอาระเบิดอยู่ไหนอ่ะเอา
เอ้าไม่ได้อยู่ในตัวผมนะพี่
เอาวางทีเดียวหายเลยครับทุกคนเอาเหลือลูกเดียวเอาไม่เป็นไรโอเค
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยอุ้ยยาวหัวกลับมาแล้วครับ
อุ๊ย
นี่ตรงเนี้ยตรงนี้พีตรงเนี้ยมันมีนี่ใช่ป่ะพีตรงเนี้ยมันมีหลุมอยู่ใช่ป่ะ
ตรงไหน ใช่ใช่พี่
เออตรงเนี้ยคือมันมีหลุมแล้วพี่อยากจะแบบว่า ทำให้ พื้นไม่เนียนยังไงดีนะเอออย่างนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเตาเผาก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เออมีถ่านไหมถ่านเอาไม่เป็นไรโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเผาให้มันได้ stone นะครับจากนั้นเราจะทำ pressure plate นะครับทุกคนมันก็คือแบบหินเหยียบได้พอเหยียบปุ๊บ ที เอ็น ที มันจะทำงานนั่นแหละนี่คือแผนโอเคนะนั้นพีตามมาคนสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะรอให้พวกเขามานะครับให้พวกเขาโดน
โอเคครับพี่
ที เอ็น ที พอผมเหยียบใช่ป่ะผมจะรีบไปนะผมไปไกลๆเลยนะครับทุกคนโอเคเฮ้ยเผาเสร็จแล้ว
โอเคครับ
นี่ไงได้แล้วพี่เอาเยอะๆเลยครับเอาเยอะๆงั้น
เยอะเลยพี่
เดี๋ยวพี่ลงไปด้านล่างนั้นพี่ฝากแบบทำ pressure plate ให้พี่เยอะๆเลยนะโอเคนะโอเคครับ
โอเคครับพี่ได้เลย
ไปทุกคนเฮ้ยมียางหนอีกนี่หว่ามียางหนอีกเอางี้เดี๋ยวผมปาเฮ้ยเฮ้ยใครมาเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยทุกคนโอ้ยเกือบตกตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมเอาอยู่ตรงนี้แหละโอเคขุดตรงนี้นะครับคือบล็อกเดียวมันน่าจะพอนะครับทุกคนเพราะว่ามันคือนิวเคลียร์ แค่เนี้ยนี่แหละเสร็จแล้วกับดักครับเอ้ยเดี๋ยวผมวางตรงไหนเนี่ยตรงนี้เนาะโอเคครับวางตรง ตรงนี้แล้วกันโอเคครับทุกคนได้แล้วเรียบร้อยผมมาเหยียบแค่เนี้ยมันก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมอยากได้ pressure plate เยอะขึ้นนะครับรอพีมาก่อน
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์อยู่ไหนพี่ผมเอา texture plate มาให้แล้ว
เฮ้ย ไหนน่ะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนตรงไหนพี่ตรงไหน
ใส่รองเท้าก่อนอยู่นี่อยู่นี่นี่หลังหลัง
ไหนน่ะ อ๋ออ๋อโอเคพี่นี่นี่เอาไปเอาไป
เออวาง pressure plate เอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอันนี้นะอย่าเหยียบนะ
โอเคโอเค
เหยียบคือหายนะ
โอเคพี่อาเอาเอาไป
โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมวางเยอะนะเพื่อความเนียนอย่าเหยียบนะ
โอเคครับพี่ไม่เหยียบไม่เหยียบ
คือตอนนี้พื้นที่ต้องห้ามแล้วห้ามไปเหยียบเด็ดขาดโอเคครับทุกคนเราเอ้ย ยังผลจะหมดแล้วอีกเจ็ดวิโอเค
ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้ยังไม่มีคน
โอเคนั้นเรียบร้อยครับทุกคนกับดักเรียบร้อยไม่มีอะไรยากเอ้ยเอาเอาเกาะคืนไปเลยพี่เชื่อแล้วเอาเกาะคืนไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะล่อพวกเขามานะครับให้แบบผมจะเหยียบมั่วๆเลยมันต้องโดนสักอันนั่นแหละพอเหยียบโดนใช่ป่ะผมจะรีบปาเนี่ยโพไปเลยนะครับทุกคนโอเคพีต้องลงมาคนสุดท้ายนะหรือไม่ต้องลงมาเลยก็ได้
โอเคพี่ไปเลย
โอเค โอเคไปครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องปาไปกลางหมู่บ้านเลยปาไปครับ ปาไปแล้วอยู่นี่ทุกคนโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงอยู่นี่
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยไหนไหนมัน
ไหนไหน
เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ออกมาเฮ้ย
มานี่มา
อยู่ตรงนี้
นี่เหรอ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 
นี่เร็ว มามาแค่ตีเลย
นี่ไงนี่ไง
มา
มีอะไร
ตายดิตายดิ
มาแล้ว
โอ้ย
ไม่ตีก็ตาย
ตายดิ
นี่ไง
นะตายนะ
เฮ้ย
โดน
เอาให้ตายเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โดนไป
ตามไล่
ให้ตาย
ไม่เครียดโดนไม่โดนกี่รอบหักหลังอะ
โอ้ย
เอ้ย
มา
เอาตาม
ไปไหน
ตามมา
นี่ไงไม่ได้เก่งไม่ได้เจ๋งไม่ได้มีอะไรดี
ไปไหนไปไหน
มาเยอะๆมา
ไล่ไปไล่
สู้ดิมา
เยอะๆนะ
ไปเลยไล่ไปเลย
สู้ดิมาสู้ดิ
หายไปไหนแล้ววะ
อืม อืม
คนจริงกระทิงว่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีบเอาเลย
คนจริงว่ามาสู้ดิ
โอ้ยหน้าพังหมดเลย
ลงตีเลย
มันทำไมเด็กพี่เนี่ยจัง
อุ้ยฟาร์มพังหมดเลยอ่ะ
อะไรพวกเราลุมตีลุมตี
ทำฟาร์มทำฟาร์ม
อะไร
คือทุกคนครับ
เฉยทำฟาร์ม
เข้าฟาร์ม
ตอนนี้ผมต้อง
เฉย
ไว้ทำไม
ให้พวกเขาวิ่งมากองรวมกันก่อนนะมามามาไปแล้วครับ
เอาให้ตาย
ให้ตายคาบ่อ
ทุกคน
เอาตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายคาบ่อ
เอาตาย
ไม่ตาย
เอาให้ตายเลยเอา
เลยเอาตายเลยไปไปไป
ลงแล้ว
ให้ตาย
อย่าหน
ไป
ี
มามานี่เร็วมานี่มามามานี่มา
เฮ้ยเอ้ย
มา
มาดิมาดิมาดิ
อยู่ไหนอะ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
ตามไปอยู่ตามไปอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหน
มา
อะไรวะ
ไป
จะไป
ไปแล้ว
ไหนไปไหน
ไหน
ครับทุกคน
อะไรวะ
ไปไหน
จะไปไหนอ้าว
นี่อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออเฮ้ย
เสียงอะไรเฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไปครับ
อะไรอะเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มันหนีไปไหนมันหนีไปแล้ว
ไม่
อะไร
พี่
อะไรอะ
อะ
นิวเคลียร์
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
อะไรอะ
ไปครับทุกคน
คืออะไร
จะได้ไหมเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยครับ ตาย เป็นไงเฮ้ยเหลือคนนึงเฮ้ยเหลือคนนึง
เฮ้ย
พี่มันเหลือคนนึง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคพี่เฮ้ยโถ
เฮ้ย
ไอพี่ไม่เหลี่ยมเออ
โถ
เออ
อะไรนี่
เองอันนี้ใส่ไม่ดี
นี่ไงไอ้
มา
อะโถ
คนหักหลังไอ้หักหลังไอ้หักหลัง
มาดิมาดิเอาเอาใครก่อนดีวะเอาพีกันดีกว่ามา
ไอ้นิสัยไม่ดี
ดูมันดูมัน
เฮ้ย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 ใจเย็นดิเฮ้ย
อืม
รู้มันพี่รู้มัน
อ่าเฮ้ยทีละคนอ่ะ
เอ้ยเรียบร้อยทุกคนดูดิระเบิดนิวเคลียร์นะครับทุกคนดูเหมือนมันจะไม่แรงนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินนะครับถ้าว่าวางโดดๆนี่คือแบบมันระเบิดแรงมากเลยนะเลยนะครับทุกคนเป็นไงบ้างกับดักแก้แค้นครั้งนี้นะครับทำระเบิดนิวเคลียร์กับพื้นเนียนๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเอาให้ถึง ห้าแสน sub เลยนะครับทุกคน สี่แสน sub แล้วขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ช่องพีด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพีด้วยครับช่องพีกี่ sub แล้ว
หนึ่งหมื่นแล้วครับ
โอเคกดให้ถึง ห้าหมื่น เลยนะทุกคนเฮ้ย
นะครับ
เยอะไปหรือเปล่าโอเคครับ
<chuckles>
กดไลค์กดติดตามแล้วอยากให้ทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย